ที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาเองก็หนักไม่แพ้กันนะครับจากสถานการณ์ที่มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องชาวบ้านเดือดร้อนเป็นอย่างมากโดยเฉพาะที่อำเภอรามันหลายครอบครัวไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ไปฟังเสียงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนกันครับ
Kira kicak.
เป็นชาวบ้านที่ในตำบลบาลออำเภอรามันจังหวัดยะลาถูกตัดกระแสไฟฟ้าแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยบางคนไม่ยอมย้ายออกมาเพราะเป็นห่วงทรัพย์สินของมีค่าที่อยู่ในบ้านครับบางครอบครัวเริ่มขาดแคลนอาหารและน้ำดื่มแล้วนะครับคุณผู้ชมในพื้นที่นี้อยู่ติดกับแม่น้ำสายบุรีครับซึ่งแม่น้ำสายบุรีเนี่ยก็รับน้ำจากเทือกเขาสันการาคีรีและเทือกเขาบูโดที่ไหลผ่านอำเภอศรีสาครอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสก่อนจะเข้าสู่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีตอนนี้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบแล้วทั้งหมด 6 อำเภอด้วยกันนะครับได้รับผลกระทบฝนตกหนักในพื้นที่ต่อเนื่องมา 2-3 วันแล้วประชาชนเดือดร้อนเป็นอย่างมากส่วนที่พัทลุงเองก็ประกาศเตือนชาวบ้านครับที่อาศัยอยู่แนวเทือกเขาบรรทัดเตรียมรับสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากแล้วเนื่องจากว่ามีฝนตกสะสมทำให้กระแสน้ำในน้ำตกไพรวันและน้ำตกสายต่างๆในพื้นที่มีสีขุ่นแดงและไหลเชี่ยวโดยเฉพาะชาวบ้านในอำเภอกงหราป่าบอนตะโหมดและศรีบรรพตให้ย้ายทรัพย์สินขึ้นที่สูงตลอดจนถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับต้องย้ายอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่น่าไว้วางใจเนื่องจากว่ายังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องหวั่นว่าจะเกิดน้ำป่าไหลหลากซ้ำเติมเข้ามาอีกเนี่ยนะครับส่งกำลังใจให้กับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุซึ่งตอนนี้เองเนี่ยใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากจริงๆ
ค่ะ
ครับ
หรือแม้แต่เด็กเล็กในพื้นที่เองผู้ชมครับก็ใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากจริงๆนะผู้ชมนี่ฮะนี่เป็นภาพเด็กที่
อืม
เหมือนอยู่ในลังนะครับ
ฮะ
ลอยน้ำอยู่คุณผู้ชม
อืมอืม
เนี่ยคือเดือดร้อนมากคุณผู้ชมเนี่ยฮะคือพ่อแม่ไม่รู้จะยังไงดี
ครับ
ใส่อยู่ในเหมือนกระมังแบบนี้
เหมือน เป็น
มันเป็นกล่องพลาสติกอ่ะเคยเห็นไหมที่เขาใส่ของ
เออจริงเป็นกล่องใส่ของ
เนี่ย
ฮะ
เป็นกล่องพลาสติกอ่ะคุณผู้ชม
แล้วอยู่ในบ้านของตัวเองคุณผู้ชมข้าวของเสียหายหมดเลย
ครับ
คือเป็นภาพที่แบบว่าชาวบ้านเขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วเด็กเล็กอ่ะคือจะอุ้มอยู่ตลอดเวลาก็ไม่ได้
อ่า
ครับ
ก็เลยต้องใส่ไว้ในกล่องพลาสติกแบบนี้ล่ะค่ะ
กับ
เนี่ยหลายคนบอกโอ้โหเนี่ยลำบากกันขนาดนี้บ้านบางหลังอย่างที่เห็นในคลิปเลยคุณผู้ชมคะ
ครับ
จมอยู่ใต้น้ำเหลือแต่หลังคา
อืม
ตรงนี้เป็นพื้นที่ลุ่มที่เจ้าหน้าที่บอกว่าพยายามที่จะ ไปอพยพผู้คนที่บ้านอยู่พื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ยออกมาให้ได้ให้หมดนะคะคือสภาพนี้คุณหลังจากน้ำลดเนี่ยน่าจะทรัพย์สินไม่เหลืออะไรเลยน่าจะเสียหายทั้งหมดนะคะเพราะเหลือแค่หลังคาเท่านั้น
ครับ อืม
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่แต่ละจังหวัดที่เกิดอุทกภัยเนี่ยก็มีการระดมกำลังกันเข้าไปช่วยเหลือทั้งอพยพคนที่ประสบภัยรวมถึงเข้าไปเขาบอกว่าเข้าไปช่วยเหลือบางหลังเนี่ยสถานการณ์เริ่มที่จะคลี่คลายก็ต้องไปเยียวยาต้องไปซ่อมแซมบ้านเรือนแต่ว่าตอนนี้ส่วนใหญ่ยังคงหนักอยู่
ครับ ฮะ ครับ
นะแล้วก็ล่าสุดประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยฉบับที่ 16 นะครับเตือนจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูลครับเนื่องจากว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้แล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่ด้วยนะครับก็ในช่วงนี้ต้องระวังกันต่อนะฮะเรื่องของฝนตกหนักคลื่นลมทะเลทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันยังมีกำลังแรงเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะครับนี่เป็นประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 16 เมื่อตี 5 ที่ผ่านมาและจะเป็นการออกประกาศฉบับนี้เป็นฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์นี้ครับ
มีผู้ชมส่งข้อความมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะให้กำลัง
ครับ
ครับ
ใจกับพี่น้องในพื้นที่ทางภาคใต้ที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่นะคะบอกว่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้หลายคนบอกว่าอยากจะให้ช่วยเหลืออะไรบ้างขาดแคลนอะไรบ้างนี่ก็ส่งข้อความมานะคะ
อืม ครับ
ครับ
เขาก็อยากจะช่วยเหลือกันคนไทยเนี่ยไม่แล้งน้ำใจอยู่แล้วเรื่องแบบนี้นะคะนี่ก็เป็นอุทกภัยที่เกิดขึ้นปลายปีด้วย
ฮะ
ใช่ครับเดี๋ยววันนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและยะลาหลังจากประชุมครม.เสร็จสิ้นนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ